มาอยู่นาแล้วโคกหนองนาโมเดลสวยบ่ โอ้ มาตรฐานมาตรฐาน
นักเรียนมันก็กับพระกัน
ครับ
มันมันแล้ว
มาตรฐานครับมาตรฐาน
ค่อยรับของเขารับรับต่อมือสอง
แผงโซลาร์เซลล์เด่นสามแผง โอ้มาตรฐานมีห้องน้ำพร้อม
น้ำ มีห้องน้ำ
อืม มีทุกสิ่งให้เลือกสรรเอ้า ไหนค่อยมานอนอยู่นี่ โอ้มาเป็นลูกน้องเพิ่นอยู่นี่ติเฮ้ยลูกพี่ เดี๋ยว <laughs> ฉายานักขา
ทายพญาติมันเนี่ย
แห่งบ้านหนองเอียน
สองศอกก็โอ้ยบ่ต้องย่านบัดนี้
น้ำหนัก หนักเท่าใดน่ะหนักเท่าใด ร้อยสิบห้ากิโลปาด เจ้าหลอดสามคนค่อยสิทอเพิ่น
บักป้อม
<laughs> ทั้งนี้ก็แตกเงาๆอยู่นั่นนี่มั้ย โธ่ เฮ็ดคือเรานี่แหละ เฮ็ดคือเรานี่แหละ เบิ่งป่าของเราเราเลี้ยงไว้ขายบ่ครับ ถ้ามีคนซื้อก็ขาย
ขายขายลูกปลาเนี่ยแหละ
ขายลูกเนาะ ปลาปลาอีหยัง
ฮะ บ่ได้ ปลานิ่นนี่แหละ
อืม
ปลานิ่นลูกปลา
ปลาพันปลา
นี่แหละ
ลูกป่าพันป่าครับขายเด้อครับเด้อมันรักบ่ได้ครับ
นี่นี่นี่ตีพอพัดมันยางอยู่นี่เตี๋ย
เลย
โอ้ยตัวน้อยเนี่ย
<laughs> อันนี้บักเขียเคียครับพี่น้อง อันบักเขียเคีย
เออ
ต้นกระท่อมกำลังใหญ่เลยต้น
ต้นกระท่อมอ่ะ
ท่อม
ไว้หาละว่าได้มันเละนะ
เออ
นี่บักม่วงเบากันละเอามาปลูก
ปลามันว่า
อืม
มันยางไปใส่ทั้งนี้ยางขึ้นมายางขึ้นไปพันกันเลย
เอาผมว่าเขาอยู่ลงกันอยู่พุ่นอ่ะอันนี้จะพามาไทยนี่เถอะ
พุ่นอ่ะลงพุ่นอันนี้ ไทยเบิ่ง
ไทยวิดีโอ
โปรโมทสวนเรา
โปรโมทสวนเนาะ เดี๋ยวเขาขายลูกปลาอันยิ้มมุนหน่อยๆนะ
โอ้ อันนี้ปลา
โลละห้าสิบบาทขายเป็นลูกมันตักไปขายเลย
ขาย ขายลูกตีน่ะ
ขายลูก
ปลานิล อืม
เบิ้งหอยไปเลยก็เหลี่ยมาปล่อยมัน
ผมสิมาซื้ออยู่
โลละห้าสิบบาทลูกพ่อฝ่ามือตัวยังตักให้หมดเลยเด้เขาเกี่ยวหลายอยู่แบบ
เดี๋ยว เดี๋ยว
เอา
อืม โลละห้าสิบบาท
ลูก
ติดต่อพญพวนได้ครับ บ้านพะไล ซื้อแท้ซื้อหยังก็สมพวนเด้ สมพาน อ๋อ เมื่อวานผมอ่านสมพวนด้วย <laughs> โอ้
นี่ปลาดุกเนี่ยมันว่าทันไง
กล้วยทุกคนพี่น้องเลย
อย่ามาตัดปลาดุกด้วย
นี่ปลาดุกอันนี้บ่อกบ กบออกเบิดแล้ว
กบโยก ไว้ครับเด็ดในตะไคร้เนี่ยพันมัน
อืม
นี่ปลาดุกแบบนี้มันบ่ทันไงมันบ่ได้เมียกินนักเสียเนี่ยมันได้กินอ่ะ เนี่ยไทยเอาด้วย
อืม เออ นี่ปลาดุกเพิ่นขาย เพิ่นปลาดุกน้อยอยู่
ลูกน้อยอยู่
อืมถ้าขายขายโลเท่าไหร่
เนี่ย
โลละ ห้าสิบ
ลูกเนี่ยมันต้องโลละเจ็ดสิบเนี่ยมันตัวน้อย
โอ้เจ็ดสิบ
มันตัวน้อยมันมันได้หลาย
โอ
ตัว้ใหญ่เขาได้
แต่ว่าถ้ามีคนมาซื้อก็ขายอยู่บ่เนี่ยตอนซ้ำเนี่ย มันมันบืนได้บ่มันบืนหนีบ่
ว้าน่ะมันบ่มีของไปเนี่ย
เนี่ย
เนี่ย
พี่น้องเอ้ยกล้วย นี่บ่อกบครับ แต่ว่ากบเราเราออกแล้วเอาออกแล้ว
ออกมาแล้ว อืม ฮะ
อืม
นี่ บ่ได้ออกมาแล้ว
เนเปิล ญี่ปุ่น
อืม
อืม
นี่ต้นใหญ่มันอยู่บ้านเหลี่ยมแค่นี้แหละ
ครับ
เบิ่งดูเบิ่งจะดูดูงามบ่
อืมงาม งามงามผมเห็นอยู่บ้านพญธงอยู่
กันนั่นละ
โอ้เจ้
เออนี่แหละ
เพาะขายเจ้เนี่ย
ก็ขาย
ต้นเท่าไหร่
ห้าต้นสองร้อย
อืมงามหาต้นสองร้อย
เออถ้าซื้อไปต้นก็ต้นละห้าสิบบาทต้นต้นใหญ่เด้
อืมงามเลย
ถ้าไปซื้อบ้านเหลี่ยมต้นละยี่สิบบาทมัน
ครับ
มันขนาดนี้เนี่ย
อืม
นี่ก็เขาไปหลาย
เนเปิลญี่ปุ่นพี่น้องหาต้นสองร้อยบาท แต่ว่างามมันเป็นพุ่มแล้วมันใบมัน
ขายนี่ให้เขาไปเห็นเบื้องในบ่เอาเลย
อย่างได้ก็มาเอาเด้อพี่น้องบ้านพญพวนบ้านพะไลล่ะพญพวนมีทิพย์นั่นแหละไปถามรถผู้ใดก็รู้จัก บ้านพะไลตำบลบึงพะไลอำเภอแก้งสนามนาง อันนั้นมันอย่างนั้น
ใช่
เนี่ยแลๆเนี่ย
เผือก
โอ้ต้นเผือกติเนี่ย โอ้ผมไม่รู้ว่ะ
เผือก
โอ้เผือกมันเป็นแหลๆจังซี่ติ
เออเผือก
เคยกินอยู่แต่ว่าไม่เคยเห็นต้นนะเห็นแต่
นั่นต้นขาวมันเห็นบ่ เผือกขาวเผือกดำ
โอ้
มีข้างนอก
นี่เผือก บักหอยเชอรี่ก็หลายพี่น้องเลย นี่ แนวมัก แขวบ่ดีดอกหักยาก อันนี้เป็นนิดหน่อยขายกิโลละห้าสิบบาทผู้ใดอยากได้มา เพิ่นสิหว่านให้
นี่
เอาไปปล่อย
กบเนี่ยพันบ่ทันฝนตกยังกินเพาะ
อืม อันนี้กบ
กบ กบเนี่ยพัน
อันนี้แม่พันธุ์มัน มันทันได้ออกไข่ นี่กบ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์กบ โอ้แต่ว่าผมมาวันที่แล้วกบเจ้าหลายคัก
โอ้ยย้อนหลาย
หลายคัก
ขายจนหมด
บ่ได้ทายตอนนั้นตอนมาเนาะบ่ได้ตั้งใจเนาะมาทายไผ่แรงให้เพิ่นให้ไทยบ้าน
นี่หอมทองแบบมาจากตะวัน ต้นแข็ง โอ้ย
หอมทอง อืม อันนี้อันนี้สานี่เลี้ยงหยังนี่
ปลาน่ะปลาเต็มกันเลยกันนี้
ปลาคือกัน
เป็นปลาจิงมันหนักว่าเป็นปลาจิงหน่อยยามบ่มีปลาไงปานไหน
อืม
เรียกพี่ตัวนี้มั้งสิ
อยากได้เบี้ยพี่ก็มาซื้อเอาเด้อ ราคาเท่าไหร่มาคุยกันแล้วเอาอยู่พี่ละอยู่นาพี่ละ
เรียกเสีย
ทางเขาบ้านที่สุกพี่ละ อันนี้บักเขือเนี่ยเขือหยัง
เขียนี่เอานี่ละบักเขีย
เขือเปาะเขาเนี่ยเนาะ
บักบ่เขียปอบักเขียอีหยังเขาเพิ่นพันอีหยัง ขาวขาว
โอ้กล้วยไหม
ไม่มันไม่ปลูกอีกมันต้องปลูกวันเหมือนกระทั่งตรงเนี้ย
อืม อืม
เป็นเตี้ยเป็นหน่วยกันเนาะ เรื่องบ่ทันใหญ่
อืม อย่าให้มันเกิดหลายนอ
ยังว่าเหรอ
ครับพยายามสับออก ไม่ต้องเสียดายดอกมันหลายก่ออยู่ ปลูกไว้หลายต้นอยู่ต้นไหม
ยังว่าบักสีดาเขาเดี๋ยวมา
ไม่ได้ฉีดยาฉีดหยังแม่นบ่นี่เพราะว่านี่สังเกตเบิ่งมันสิมีแมลงเจาะใบพี่น้องเพิ่นฉีดบ่ฉีด
บ่ทันฉีดจักหน่อยเลย
พอเพิ่นก็กินเนาะ ปลูกเองกินเองเนาะก็เลยบ่ฉีดยา ฉีดเจ้าของก็อันตรายนะ ผักขี้เหล็กก็มี
เย็บขาวด้วย นี่กะเพรานี่ผัดยังแท้เลยเด้อ
เอา
ตัวนี้กะเพราใหญ่เด้อเนี่ย
ผักอีตูตินะ
กะเพรา
ไปกะเพรา
เออเขาใหญ่ดมมือเพียง
อืม
นั่นน่ะ
เอา
หอมหินๆเลย
อืม เออนี่แหละอันนี้แหละ นี่แหละที่มาเอาอันบ่เคยเห็นนี่แหละ
อันน้ำหอมพันเตี้ยมาอีกสามสิบกว่าต้นอยู่พุ่นนะ ปลูกไว้
โอ้ยปลูกฟังเขามันขึ้นพ้น
อันนี้อันมันตะเหลียตายเหลียหยังเหรอต้นนี้
นี่เจ้าของเจ้าของสวนเป็นสวนนี้ยังเกาะ
สวนสวนไร่นาตาพวนค่ะ
โอเคลูกสาวเราด้วยนี่ <laughs>
ว้าวว้าว
น้องอะตอมแล้วอายอายกล้อง บัดบัดช่องเจ้าของอะนะเต้นใส่
เอ อแม่
เออ